สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกช่องทางนะครับเพื่อนๆ วันนี้ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ สองจุดสี่ ดีเซลมาแล้วเพื่อนๆ ปี สองพันเก้า รถบ้านแท้ๆ วันนี้มาแล้วครับกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถสภาพนางฟ้าสุดๆครับ ใครที่ต้องหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งสมรรถนะดี ออปชั่นล้นๆ เข้าไปนั่งและดูดีมีระดับครับ คันนี้จัดไปตอนเป็นป้ายแดงหลายล้านนะครับเพื่อนๆ วันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รีบด่วนๆเลยนะครับ ตัวดีเซลย้ำนะครับ ตัวดีเซล เจ็ด ที่นั่งภายในยังกริบสวยใส เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ รถจอดอยู่บางบัวทองนะครับ เดี๋ยวให้เฮียดูแลในเรื่องของขั้นตอนของการซื้อขายได้อย่างลงตัวโดยตรงกับร้านได้เลยครับ จะซื้อสดก็ดีจะจัดไฟแนนซ์มาคุยกันก่อนครับ แต่คันนี้ต้องบอกว่าซื้อสดจบเร็วพูดคุยต่อรองราคากันได้ ภายในสวยสุดๆ ขับไปไหนก็เฟี้ยวฟ้าวหล่อดูดีสมรรถนะคุ้มค่าช่วงล่าง firm สุดๆ ความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งครับเพื่อนๆ ใครสนใจนะครับวิดีโอคอลได้ครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วค่อยจองครับ จองขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับ นัดหมายคิวแรกในการดูรถคันนี้ได้เลย สนใจ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า